สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะมาเปิดแพ็คฟีเจอร์ Player of the Week นะคะ จะมาตามหาพี่โดแล้วก็คาเฟนแบ็กค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ ชวบ ไปค่ะ กดเลยแล้วกันนะคะ จะเป็นใคร ไลโควิดนะคะ ก็ยังไม่ใช่พี่โดนะคะ ตามหาพี่โดยาวไป ปึ๊บ เมื่อกี้ไลท์โควิดมาแล้วนะคะ รอบนี้ขอพี่โดเหอะ จะเป็นใคร ปึ๊บ มาติปค่ะ มาติป มาติป ปั๊บ ปึ๊บ มาพี่โด คาเฟนแบ็ก ปะ ฟืบ ปาเตค่ะ หมับ สองครั้งสุดท้ายนะคะ สองครั้งสุดท้ายนี้ พี่โด พี่โด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอ สักพักค่อยกด ปะ กดเลย ปึ๊บ โอ้ ซ้ำนะคะ ไลโควิดค่ะ ซ้ำมาก ไป ครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งสุดท้าย ปึ๊บ ครั้งสุดท้ายแล้ว ลุ้นค่ะลุ้นจะเป็นพี่โดหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่แน่นอน ปึ๊บคาเฟนแบ็กค่ะ แต่อย่างน้อยก็เป็นตัวที่เจนอยากได้นะคะ คาเฟนแบ็ก แต่อยากได้ที่สุดก็คือพี่โดนะคะ แต่ได้มา โอเคค่ะ ปึ๊บเจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่โดไม่มาค่ะ แต่ว่าคาเฟนแบกมา ถือว่าเจนประสบผลสำเร็จนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ